ร้องว๊ายทั้งรายการน้องปีใหม่หลุดโป๊ะพูดถึงความลับแม่แอฟแบบนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 25 ธันวาคม อาจารย์ช้างได้เปิดดวงแม่แอฟว่า ราศีตุลคือราศีเบอร์หนึ่งในเรื่องของความรักโดยตรงในปี 2566 ดวงดาวความรักเข้ามาความรักปีหน้าเรื่องคู่ดีที่สุด นี่คือจังหวะแห่งการเริ่มต้นที่ดี ปีหน้าเตรียมเปิดตัว และล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองที่แอฟทักษอรเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการ ได้ถูกแซวเต็มๆ เมื่อหนึ่งในพิธีกรได้ถามน้องปีใหม่ว่า แม่มีแววจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบบ้างไหม ซึ่งน้องปีใหม่ก็ตอบว่ามีแน่นอนค่ะ เป็นคนใหม่ อายุก็เท่าๆกันนี่แหละ เมื่อถามต่ออีกว่าคนนี้ปีใหม่เคยเจอไหม ปีใหม่ตอบว่าไม่เคยเจอ แต่ปีใหม่ก็แอบรู้ ซึ่งแม่แอฟก็รีบเข้ามาเบรกทันทีว่า อันนี้เพ้อเจ้อแล้ว